สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ได้นำต้นไม้มงคลสวยๆ ความหมายดีๆ เสริมสิริมงคล เรียกโชคเรียกลาภ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจ และพ่อค้าแม่ขาย มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้จะเป็นต้นไม้มงคลอะไรนั้น ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคล ว่านรวยไม่เลิก ไม้ประดับมงคล ปลูกไว้ที่บ้าน เสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์ เสริมดวงชะตา ว่านรวยไม่เลิก หรือต้นรวยไม่เลิก มีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ และนำเข้ามาในเอเชียและประเทศไทย เพื่อปลูกเป็นไม้ประดับและจำหน่ายเป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับดอกลิลลี่ รวมถึงต้นบอระเพ็ด เป็นไม้อวบน้ำ ปัจจุบันนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือน ปลูกไว้ในกระถาง ตกแต่งตรงบริเวณระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงห้องนอน รวมถึงห้องทำงาน ตามอาคารร้านค้า และสำนักงาน เพื่อช่วยเสริมดวงชะตา เรียกโชคลาภนั่นเองต้นรวยไม่เลิก ลำต้นมีลักษณะเป็นหัวกลมๆ มีสีเขียวอมขาว โผล่ออกมาจากดิน ลักษณะกาบบนหัวเป็นชั้นๆ ส่วนปลายหัวจะแหลม และเนื้อภายในมีสีขาว ส่วนใบเป็นรูปหอก โคนใบสอบ ปลายใบต้นรวยไม่เลิก จะดูแหลม ใบจะออกเวียนสลับกับรอบหัว มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร และกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ใบยาวหนาและนุ่ม มีสีเขียวอ่อน ขอบใบดูเรียบและโค้งเข้าหากันตรงกลางใบ อีกทั้งต้นรวยไม่เลิก ให้สังเกตตรงบริเวณตำแหน่งใต้ใบ จะไม่พบจุดสีขาว แต่ด้านบนใบของต้นรวยไม่เลิก กลับมีจุดด่างไปตลอดทั้งใบ ดอกของต้นรวยไม่เลิกเวลาออกดอกจะแทงช่อออกมาจากหัว ประกอบไปด้วยก้านช่อดอกกลม ลักษณะสีก้านช่อดอกมีสีเขียวอ่อน ยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปลายช่อดอกประกอบไปด้วยกลีบดอกเรียงซ้อนกันเป็นจำนวนมาก ดอกอ่อนกลมมีสีขาว ส่วนผลต้นรวยไม่เลิกเป็นไม้ประดับที่ไม่พบการติดผลแต่อย่างใด มีเพียงแค่การออกดอกเท่านั้นต้นรวยไม่เลิกถือเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล ว่านมงคล ควรปลูกไว้ที่บ้าน อีกทั้งเป็นไม้มงคลเสี่ยงทาย คือหากบ้านใดปลูกต้นรวยไม่เลิกแล้วออกดอก นั่นหมายถึงผู้ปลูกจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชค ตามความเชื่อนั่นเองค่ะ อีกทั้งในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคล เสริมโชคลาภ เสริมทรัพย์ ทำให้ผู้ปลูกมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์นอกจากปลูกไว้ประดับบ้านแล้ว ยังเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นักเสี่ยงโชค รวมถึงเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจที่มีความสัมพันธ์กับการค้าขาย หาเงินหาทอง ทำให้การค้าขายมั่งคั่ง ถูกหวยบ่อย นอกจากนี้ยังช่วยฟอกอากาศและกรองสารพิษภายในบ้าน และสำนักงานได้ดีอีกด้วย เคล็ดลับการปลูกต้นรวยไม่เลิกครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าให้ปลูกในวันอังคารข้างขึ้น เพราะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างคืนเดือนมืดไปจนถึงคืนเดือนเพ็ญ เพราะจะดีและประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่ถ้าไม่สะดวกสามารถปลูกในวันพุธก็ได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งตำแหน่งการปลูกควรหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือของบ้าน นั่นคือการปลูกลงดินนะคะ แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมือง คอนโดสำนักงาน สามารถปลูกลงในกระถาง แล้วให้วางตำแหน่งกระถางไว้ตรงทิศตะวันออก เพื่อช่วยดึงดูดโชคลาภหรือเงินทองโดยเวลาปลูกและเวลารดน้ำให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาสามจบว่า มหาลาโภ โหตุภวันตุเม นอกจากนี้ต้นรวยไม่เลิกสามารถขยายพันธุ์ได้ดังนี้ หนึ่ง การแยกหัวปลูกทำได้โดยการขุดแยกหัวออกจากหัวอื่น แล้วนำมาแยกปลูก สอง การปักชำใบต้นรวยไม่เลิก ทำได้โดยการตัดใบต้นรวยไม่เลิกมาวางไว้บนกระถาง หรือเสียบใบต้นรวยไม่เลิกลงบนผิวดิน จากนั้นรดน้ำปล่อยไว้ สองถึงสาม อาทิตย์ แล้วจะสังเกตเห็นบริเวณโคนใบมีการแตกหน่อต้นอ่อนออกมาหลายหน่อและเมื่อใดก็ตามที่หน่อต้นรวยไม่เลิกเริ่มแทงราก ให้แยกลงปลูกต่อในกระถางที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะต้นรวยไม่เลิกชอบแสงแดดรำไร เป็นไม้อวบน้ำที่ไม่ต้องการแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน เพราะหากอยู่บริเวณที่มีแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน ส่วนของใบที่อวบน้ำจะอ่อนลวกและตายได้ง่าย ควรรดน้ำวันละครั้ง และสามารถนำไปวางได้ทั้งบริเวณหน้าบ้าน ภายในบ้าน หรือตามระเบียงของห้องต่างๆ หากต้องการปลูกลงแปลงปลูกเพื่อประดับตกแต่งตรงบริเวณทางเดิน หรือปลูกเพื่อการค้าขาย แนะนำให้ปลูกตรงบริเวณใต้ต้นไม้ หรือถ้าไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ ให้ปลูกร่วมกับต้นไม้ชนิดอื่น ที่มีระดับความสูงที่มากกว่า เพื่อใช้ใบและลำต้นเป็นที่กำบังร่ม ให้กับต้นรวยไม่เลิก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที News เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่า เป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่หลายๆคนคงอยากจะนำมาประดับบ้านไว้สักต้นกันใช่ไหมคะ หากคุณผู้ชมท่านใดปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็นกันนะคะ หากทางช่องของเราผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ